เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่พาทุกท่านมากราบ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี องค์ใหญ่ณวัดสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี ขอบุญญาบารมีของหลวงพ่อจงอวยพรให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนา ทุกๆคนทุกๆท่านเทอญ ครับมาด้านนี้เป็น สุพรรณหงส์ใหญ่ที่สุดในโลก วัดสระลงเรือ เรือสุพรรณหงส์ใหญ่ที่สุดในโลก ครับด้านนี้เขามีทางขึ้นไป สำหรับถ่ายภาพ เดี๋ยวต้องขึ้นถ่ายขึ้นตามทางนี้เนาะ จะได้ถ่ายภาพ ได้เห็น มุมที่สวยงาม กลับมาด้านนี้ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นบนที่ ระเบียงที่เขาจัดให้ขึ้นมาถ่ายภาพนะ แต่กล้องไม่สามารถจับภาพได้ทั้งหมด <laughs> ต้องค่อยๆถ่ายไหลไปทีละช่วงตอนครับ ภายในเรือก็สามารถเข้าได้นะ แต่มีทางเข้าอีกทางหนึ่งต้องไปเข้าทางนู้น ตอนนี้ให้ ชมด้านภายนอกนี้ก่อน ชมเรือภายนอกนี้ครับ เรือสุพรรณหงส์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ในสระก็มีปลา ปลาก็มี ต้องเอาให้อาหาร สามารถ นำอาหารที่ทางวัดจัดไว้ให้ ไปให้ปลาได้ คราวนี้ออกมาอีกมุมหนึ่ง ด้านนี้จะมองเห็นชัดเจน เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แต่ว่าเรือยาวมากกล้องไม่สามารถจับได้ทั้งหมด ก็ต้องค่อยๆดูไหลไปครับ ไหลไปจากหัวเรือสู่หางเรือ ด้านโน้นจะมี สะพานทางเดินข้ามไปยัง ในเรือได้ครับ กลับมาอีกมุมนี้ก็ ยัง มองได้ ไม่ครบไม่ถ้วนต้องค่อยๆไหลกล้องไปครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้า ช่องประตูนี้นะ ประตูนี้ เดินเข้าช่อง <laughs> ในปากราหู ปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกาย เดินเข้าไปด้วยความ ปลอดภัย ครับเข้ามาในอุโมงค์ เดินลอดอุโมงค์เข้ามา เขาก็เป็นสะพานเชื่อม ไปยังเรือสำเภา บนสะพาน ก็มีภาพจิตรกรรม เขียนบรรยายไว้เป็นเรื่องราว ทาง วรรณคดี เป็นเรื่องราวสอนให้รู้ถึงคติธรรมการดำเนินชีวิต ต้องค่อยๆดูไป แต่เราจะ <laughs> ดูแบบผ่านๆเนาะเพราะเวลา ใช้เวลานิดหนึ่งถึงจะ ดูได้ครบบรรยายได้ทุกภาพต้องใช้เวลานาน ที่เราจะเดินผ่านไป ด้านนู้นเลย อยู่บนสะพานก็สามารถมองลอด ช่องไปเห็นสำเภาได้ครับ สำเภาอยู่นู้น ครับมาถึงจุดนี้มีทางให้เดินไปทาง หัวเรือ เราเดินทางหัวเรือก่อน เรือสำเภาตรงนี้ก็มีจุด เช็ค จุดแรกใส่บาตรแล้วเรียนใส่บาตรวันนี้เรามาเช้า ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มา ก็ไม่เป็นไร ทำบุญตามกำลังศรัทธา ทำบุญตามกำลังศรัทธาเนาะ ด้าน ผนังเรือก็ทำด้วยวัดลวดลายได้ วิจิตรบรรจงสวยงาม เป็นลายไทย เป็นงานพุทธศิลป์ลายไทย ครับก็จะมีจุด ให้เราได้สักการะเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือ ที่คนก็จะมาขอโชคขอลาภกัน ตาม ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนแต่ละท่านนะ มีจุด ใส่เหรียญหยอดเหรียญลงไปในเรือ ทำบุญก็เป็นการทำบุญชนิดหนึ่ง ครับในนี้ก็มีห้องแม่ย่านาง ห้องแม่ย่านางเรือครับ มีเครื่องแต่งตัวเครื่องทรง แต่งองค์ทรงเครื่อง ด้านนี้ก็เป็น ห้องแต่งหน้าแต่งตาของแม่ย่านาง แล้วกลับเข้ามาอีกด้านหนึ่งก็เดินไปทางท้ายเรือ ท้ายเรือเดี๋ยวเรา จะพาทุกท่านเดินขึ้นไปเนาะบนท้ายเรือโน้นก็เป็นจุด ชม ธรรมชาติ ในแม่น้ำ เดินขึ้นทางนี้ครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาบนดาดฟ้า ดาดฟ้าด้านหลังเรือ ด้านหลังสำเภา ไม่ใช่สำเภาด้านหลังเรือสุพรรณหงส์ จะมองลงไป เห็น น้ำ เห็นปลา ด้านนู้นก็มองเห็น หลวงพ่อโต แล้วก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ จัดสถานที่ ไปรองรับคณะสัตยาญาติโยมได้เข้ามาไหว้พระ ชมธรรมชาติและชม ประวัติของเรือสุพรรณหงส์ ใหญ่ที่สุดในโลก และเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ ตาม วิถีไทยวิถีพุทธ มีสุภาษิตคติธรรมอะไรมากมายที่ให้ทุกคนได้ มาศึกษาเรียนรู้นึกคิด นำไปประกอบชีวิต ดำเนินชีวิตต่อไปได้ครับ ก็ขอ นำทุกท่าน เข้าชม กราบสักการะ บนเรือสำเภาเรือสุพรรณหงส์ครับพระคาถาบูชาพระ สารีริกธาตุ ครับก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปนี้และได้เข้ามาร่วม อนุโมทนา รับชม เข้ามากราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ บนเรือสุพรรณหงส์นี้ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงอวยพรให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับลงมา จาก เรือสุพรรณหงส์อีกด้านหนึ่งครับ อันนี้ก็ มองเห็น เรือสุพรรณหงส์ขนาดใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมกับสมเด็จพุทธาจารย์โต อยู่ด้านโน้น ครับสำหรับคลิปนี้ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ